สวัสดีครับ วันนี้ที่นั่งเทวดาจะมานำเสนอเก้าอี้ร้านเน็ตตัวใหม่นะครับ รูปทรงทันสมัย แขนดีไซน์ใหม่ สามารถนั่งได้โดยไม่หักเหมือนเจ้าอื่นๆ หรือเก้าอี้รุ่นอื่นๆนะครับ มาดูความพิเศษของ All New Recaro กันเลยครับ ตัวนี้นะครับโดยปกติแล้ว Recaro จะเป็นเก้าอี้พิเศษที่ไม่เหมือนใคร เนื่องจากว่าใช้ฟองน้ำอัดเยอะมากนะครับ เริ่มจากเราจะชี้ให้ดูนะครับ ปีกด้านข้างตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันจะไม่เสมอนะครับ เป็นหลุมนะครับ เพราะว่าเป็นฟองน้ำอัดนะครับ เนี่ยครับ ก็คือจะเข้าหลังเหมือนเก้าอี้รถซิ่งนะครับ รถสปอร์ตนะครับ และตรงนี้นะครับ เบาะตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นฟองน้ำอัดนะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นหลุมนิดๆนะครับ เพื่อรองรับให้กระชับก้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟองน้ำอัดนะครับ แขนนะครับ รุ่น Recaro ตัวเก่านะครับ ก็คือจะใช้เป็นแขนโค้ง หรือแขนเลื่อนแบบแขนพลาสติกนะครับ แต่ตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับ โครงเหล็กยังคงเหมือนเดิมนะครับ ใช้ขนาด1 นิ้วนะครับ ใหญ่มากนะครับ แล้วก็แขนนะครับ ออกแบบพิเศษนะครับ ก็คือสามารถที่จะนั่งได้นะครับเก้าอี้รุ่นทั่วๆไปก็คือ คนขาส่วนใหญ่ก็บอกว่านั่งไม่ได้นะครับ หักนะครับ ใช่ครับ ผมก็เคยบอกครับว่าถ้านั่งแล้วก็หักเหมือนกันครับ แต่สำหรับตัวนี้ผมกล้าบอกเลยว่านั่งได้ครับ เพราะว่ายังไงครับ เพราะว่าเก้าอี้ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นนะครับ เห็นโค้งไหมครับ ไล่มานะครับ โค้งนะครับ ไล่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ยังเป็นโค้งนะครับ โค้งนะครับ ตรงนี้นะครับ สุดท้ายหักจะหักมุมตรงนี้นะครับ แล้วก็ไล่มาทางนี้นะครับ จะโค้งคือโครงเหล็กจะโค้งมาอย่างนี้นะครับปึ๊บ ตรงนี้เป็นโครงเหล็ก สามารถที่จะรับน้ำหนักได้นะครับ นี่นะครับลองจับดูนะครับ ผมจะไล่ให้ดูนะครับ นี่เป็นโครงเหล็กนะครับ ฟองน้ำนะครับ แน่นครับ แน่นและนุ่มด้วยครับนะครับ หนังก็เป็นหนัง PD หนา 0.7 มิลลิเมตรนะครับ หนังหนานะครับ ตัวนี้นั่งแล้วนุ่มสบายนะครับสำหรับเก้าอี้ตัวนี้นะครับ สามารถปรับเอนนอนได้นะครับ ผมจะปรับเอนนอนให้ดูนะครับ นี่นะครับ ปรับเอนนอนได้ ปรับนั่งได้ครับ เป็นเก้าอี้ทรงสปอร์ตนะครับ เหมือนรถแข่งนะครับ ด้านหลังนะครับถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับ สำหรับความพิเศษของ All New Recaro ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับร้านไหนที่ต้องการเก้าอี้ทรงสปอร์ต แขนไม่ต้องมาคอยดุด่าลูกค้านะครับ ว่านั่งไม่ได้นั่งไม่ได้ เปลี่ยนมาใช้ที่นั่งเทวดาสิครับ แล้วคุณจะได้ บรรยากาศใหม่ๆที่ไม่ต้องมาคอยด่าลูกค้าว่า อย่านั่งแขนนะหนู อย่าด่าเด็กว่าเกรียนเอ้ยเกรียนอย่านั่งขานั่งแขนสิวะใช่ไหมครับ เปลี่ยนมาใช้ที่นั่งเทวดานะครับ โทรมาเลยครับ 0829617143 รุ่นนี้ราคาส่งอยู่ที่ 1,700 บาทนะครับ ใครต้องการก็ติดต่อมาได้เลยครับ ขอขอบ แล้วก็อย่างหนึ่งครับ เก้าอี้รุ่นนี้เราดีไซน์มาใหม่นะครับ ยังไม่มีใคร ดีไซน์ได้เหมือนโรงงานของเรานะครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องชาวร้านเน็ตด้วยนะครับสำหรับพี่น้อง ชาว ICT นะครับ ก็อย่าลืมอุดหนุนที่นั่งเทวดากันนะครับ ขอบพระคุณมากครับ